โรคหืดหอบภูมิแพ้ มาตั้งแต่เกิดเป็นมา 30 ปี ระหว่าง 30 ปีเนี้ยหนูก็รักษาตัวเองมาตลอด เรียกว่าเกิดมาพ่อแม่ก็พาไปฉีดยาสร้างภูมิคุ้มกัน รักษามาหมอบอกว่าต้องกินยาไปตลอดชีวิต นะคะ จากที่มีอาการจะหายใจไม่ออกเวลาเจอฝุ่นละออง มันจะเหนื่อยหลอดลมจะตีบก็ต้องพ่นยา แล้วก็ต้องมีถังออกซิเจนไว้กับบ้าน เพราะเวลาเป็นอาการมันหนัก ไปโรงพยาบาลไม่ทัน แล้วคุณแม่ก็เป็นเหมือนกันไปโรงพยาบาลไม่ทันเสียชีวิตด้วยโรคหืดหอบเฉียบพลันไปแล้ว จากที่คุณแม่ได้เสียชีวิตด้วยโรคหืดหอบเฉียบพลัน ก็เลยหันมาดูแลตัวเอง และก็มาทานอาหารตัวนี้ ตอนนี้ทานมาได้ 2 ปีแล้วค่ะ จากที่ต้องพ่นยาทุกวันไม่ต้องพ่นเลย คนรอบข้างก็เห็นว่าทำไมให้ฉันถึงแข็งแรง เพราะโรคนี้เป็นกรรมพันธุ์ ก็อยากบอกว่าทุกท่านไม่ต้องไปค้นหาที่ไหนแล้ว เพราะว่าเสริมอาหารตัวนี้ดีที่สุดแล้ว เพราะทำให้ดิฉันเสียดายความที่ว่าไม่เชื่อตั้งแต่แรกไม่ให้คุณแม่ทานจนคุณแม่เสียชีวิตไปแล้ว ถึงได้กลับมาทานมารักษาตัวเอง อยากบอกว่าเสียดายคนตายไม่ได้ทานค่ะ